ปลูกไว้จ้า <laughs> ใครมาปลูกไว้ มาคนเดียวไม่กล้าหาหรอกจ้า <laughs> ลุงมา <laughs> อู้ ปาดปาดปาด ห่างๆจะกลับบ้านแล้วดอกนี้นี่มาดักทางเลยจ้า ดูสิเธอทุกคน <laughs> 3 ชั่วโมงกว่ามันนี่มาส่องอะเนี่ยทางเนี้ยถ้าลุงไม่มาไม่ได้มาจ้ะ <laughs> ไม่กล้ามาหรอกเห็นคนเข้ามากันเยอะแยะเลยตรงนี้ กำลังขึ้นเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ตะมุตะมิเลยดอกวันนี้แล้วละเอา ไม่รอใครแล้วจ้ะ รอแล้วไม่ได้กิน อาจารย์ทุกคนดอกนี้ไม่มีใครเห็นนะจ๊ะเนี่ย ทางนี้เราไม่ได้มาเลย มาเลยจ้า นี่ มาเลยจ้ะเพื่อนๆเอามามามา มันส่วนมากดอกใหญ่จะไม่ค่อยได้กินนะแต่เราก็มาลุ้นกัน ส่วนมากแล้วก็จะไม่ค่อยได้กินแต่ไม่เป็นไรจ้ะ ได้เจอเห็ดตรงนี้ซะแล้วมาจ้ะเก็บแล้วจ้าเธอ โห ขาวอวบกันเลย สมบูรณ์มากเลยนะนี่ เขาไม่เห็นแหละคนที่มาก่อนเราอะ งามไหมให้ดูใกล้ๆนี่ งามงามเลย โอ้ อร่อยอย่างเงี้ยอร่อยเพื่อนนี่ดอกหนึ่งแค่นี่ แอบอยู่นี่นะ แต่ว่าดอกนั้น เราไม่เอานะเราเอาดอกนี้แล้วกันอู้น่ารักเลยดอกนี้เพื่อนๆ เห็ดอันนี้ขึ้นแล้วนะนี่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  ขึ้นแล้วนะ ลุงเจอลุงเจอลุงเจอ เห็นไหมจ๊ะลุงเจอลุงเจอ ลุงแกเจอแกดีใจน่าดูเลย ดูดิดูดิดูดิ เพื่อนๆโอ้ยโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ แต่ได้ภาพสวยๆหน่อย สวยอ่ะ โอ้ งามเงิน เพื่อนๆงามจริงๆงามมาก เกาลัดเพื่อนๆเอาไปด้วย มันอร่อย ปลูกไว้จ้า ใครมาปลูกไว้ Den också. Inte bara två, tre. Den och dit. ลุงฝรั่งโอ้ไม่ใช่ลุงทำไมโยนเห็ด ลุงเก็บเห็ดมาให้แล้วโยนให้เลย มาเลยจ้า ไม่ได้เข้ามาเลยตรงนี้นะถ้าลุงแกไม่มานะเราไม่มาด้วยนะเนี่ยไม่ได้เข้ามานะนู้นอีกดอกนะเพื่อนๆอ๋อ ยืนรอใครละเธอ นะ นี่แน่ เพื่อนๆนี่อีกดอกนะ รากมันเยอะมากนะเดี๋ยวต้องตัดทิ้งแถวนี้จ้ะ ถึงเพื่อนๆดูดิโอ้ยนะสะอ่อนแท้ละเรา เกิดใกล้กันเลย งามงามทากออกไปก่อนเลย ขอเลยจ้า ขอกินนะจ้า อดเลยคิดว่าจะไม่ได้กินเห็ดผึ้งหวานซะแล้ว อ้าวเพื่อนวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักมานี่ <laughs> ภาพสั่นไหวเลยไหมเนี่ย <laughs> มานแล้วจะมาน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  ตรงนี้เห็ดจะดีหน่อยจ้ะเพราะว่าหนอนน่าจะยังไม่ทันนะ แต่ทากเนี่ยจะเอาก่อนเนี่ย ดูแล้วนะ
Sen gul svamp.
หยิบไปเลย
Jag vet inte, är de giftiga?
ลุงก็ช่วยมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแกก็เห็นหลายดอกอยู่นะ ทีแรกแกบอกว่าอยู่บ้านเธอไปเก็บแล้วเธอก็รีบกลับนะเธออย่าไปไกลอะไรเงี้ยแกก็เลยโอ๊ย มันเซ็งๆแกว่าอย่างเงี้ยมันอยู่บ้านแกก็เลยถีบจักรยานมา ทางนี้ได้หลายดอกอยู่นะ เนี่ยป่าแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยเหลืองๆเพื่อนๆมันหนาวนะ ขาดีดีเพื่อนๆคุบเลยปีนี้ไม่ผิดหวังอะ ทีแรกเนี่ยเศร้าเสียใจว่าไม่มีเห็ดเก็บนะ อีกฝั่งยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป เตรียมล้างตู้เย็นรอแล้วตู้แช่แข็งนะ ก็ได้แจกพี่ๆเขาด้วยแหละจ้ะพี่ๆเขาที่มันมาพี่เขามาเข้าป่าไม่ได้อะจ้ะรู้จักกันสนิทกันอะไรเงี้ยเนาะ เราก็สนุกเก็บเพื่อนๆมาคนเดียวไม่กล้าหาหรอกจ้ะ <laughs> ลุงมา <laughs> อู้ ปาดปาดปาด ห่างๆแต่โตๆมาเลยเพื่อนๆ
Han står.
มาเก็บ แบบนี้แหละที่คนบ้านนี้เขาเก็บกัน มันอร่อยยังไงมันใหญ่ขนาดนี้อะจ้า มา จะกลับบ้านแล้วดอกนี้นี่มาดักทางเลยจ้า ดูสิเธอ นี่แน่ โอ้ยรากมันยาวมากเลยนะ ตัดไปเลย ไม่เอาไปด้วย โอ้โหเพื่อนๆดักทางเลยจะกลับแล้ว โอ้แกว่งก็โทรศัพท์ก็ <laughs> ขออภัยเมื่อจริงๆนะเก็บเห็ดเนี่ยนะดู ลุงก็เตรียมจักรยานแล้ว ได้ดอกนี้ก่อนกลับบ้านดีใจเลยทุกคน <laughs> 3 ชั่วโมงกว่านะจ๊ะนี่ ได้เยอะอยู่นะ3 ชั่วโมงกว่าเราก็นะเลาะเต็มที่เลยจ้ะ <laughs> เลาะหาเต็มที่แหละ คู่แข่งก็เยอะคนหาเห็ดเยอะจ้าเพื่อนๆ เห็ดมันออกนะตอนนี้ใครยังไม่ได้เข้าป่าเข้าเลยนะจ๊ะเขตใกล้ๆที่เราอยู่อ่ะ มันเริ่มหนาวมันหนาวด้วยนะแล้วมันโตมันงอกแล้วมันก็จะเน่าเลยนะ <laughs> นี่ ได้เยอะอยู่นะ เพื่อนเราก็จะตัดขาเห็ดบางส่วนนะจ๊ะ จะไม่แบกไปเยอะจะมันเอาไปยากเราไม่ได้เอารถมานะ <laughs> ไม่ได้มีรถกับเขาหรอก จ้า ตัดทิ้งไว้ที่ป่านี่แหละ มันนี้นั่งติดถนนนะจ๊ะเพื่อนๆมันก็เลยตัดได้ มีฝนไม่ตกด้วย ทีแรกว่าฝนจะตก ดอกเล็กๆเราชอบกิน ปล่อยไว้ก็เน่าหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ฝนลงอีกจ้ะ ถือว่าทางเปื่อยหมดอ่ะเนี่ยมันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยมันเปื่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยเขารอดยากอยู่จ้ะ ดอกใหญ่อย่างนี้เห็นเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่มาเก็บเขาก็ไม่รอดหรอกจ้ะ นี่ ไม่รู้เนี่ย จะเห็นว่ามันได้ไม่เยอะจ้ะ พอนั่งตัดขานี่นะตัดส่วนที่เป็นรากนี่ออก เดี๋ยวไปล้างน้ำที่บ้านอีกทีนึง เข้าไปข้างในก็ลึกอยู่นะ ก็กลัวอยู่จ้าเพื่อนๆอันนี้ลงตัดขาเก็บไว้จ้ะ เผื่อเพื่อนๆได้ดู อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะมันมีเห็ดที่ออกมาเหมือนเห็ดผึ้งหวานมากเลย เหมือนมาก๊อปปี้กันเลยอะ เก็บระวังเด้อจ้า มือใหม่นะมือเก่าก็เชี่ยวชาญแล้วเราเองต้องระวังเลยเพื่อน คุยเรื่องสวีเดนนะเนาะ เรื่องนี้แหละพูดไม่พ้นเรื่องเก็บบลูเบอร์รี่ไอ้เก็บผลไม้ป่าบ้านสวีเดนนี้แหละ เห็นเขาว่าปีหน้าปีนี้เดือดร้อนเลยนะจ๊ะ ปกติคนมาเก็บ 4-5,000 คนนะข่าวที่ออกนะ ปีนี้มาเก็บแค่พันคน นี้ราคาก็จะแพงเลยจ้ะ แย่เลยอ่ะปกติเขาก็จะมีโรงงานทำเป็นผลไม้แช่แข็งใช่ไหมจ๊ะทั้งส่งออกแล้วก็ขายในประเทศนี่นะ ทีนี้เกิด คนนิสัยแย่ๆนะพูดตรงนี้แล้วกันนะมันแย่จริงนะ ขนาดเราทำงานคนที่นี่เราก็ยังโดนเลยเห็นปะ โดนโกงมันไม่ยอมจ่ายด้วยนะ มันบอกมันจ่ายแล้วโอ้มันจ่ายตรงไหนเนาะดูในใบรับเงินใบเงินเดือนก็ไม่เห็นมีเงิน จ่ายเข้ามาเลย พูดมันเลยแหละนี่ไม่ต้องลาเวนเดอร์แล้ว การตัดขายเห็ดก็เป็นการตรวจ เนี่ยเหลืองๆเงี้ยเอา ออกมันไม่อร่อยจ้ะเพื่อน